อ่า
ครับเจ๋ง คอ
อ๋อเอาไง
คอเนาะ
ยัง
ยัน
ปอดบ่เห็นนะหัน
อ๋อสำรวจ
เอาไงยัน
ปลาตุ่มคือยางจนว่าเปลี่ยนมาอยู่เลย
เออ
เฮ้ย
โอ้ยเอากระปั้นกระปั้น
โอ้บอก
เฮ้ย
โอ้ยบ่ทันแล้วกระปั้น
นั่นนี่กับปั้นหัวบ้านนี่
กระปั้นนะ
อ๋อไปหยอกหมู
เอาไปออกหมูออกมาแล้วบัดนี้
อ๋อมาหมูตื่นน้ำกันเอาตื่นน้ำกันอีก
เอา ยังเอาตัวนั้นนะเอาตัวนี้ก่อนเอา
โอ้ ย ไปกวนหมูมาแล้วตัวเดียว
หมูตื่นซ้ำ ไปว่ากูรู้ว่าว่า อย่าบอกว่าจะไปกวนกัน
โอ้โห เดี๋ยวมึงดูจับมือเดียวอยู่ปะมือเดียวอยู่ปะ
ครับอยู่อยู่ อยู่อยู่ หมดนะครับ
โอ้น่ะ
อืม
มือเดียวอยู่
เฮ้ย
อ๋อไอ้ยัน
เฮ้ย
อีกตัววะ
เออปลาเค็ง
เก่งโอ้
เสียง อืม ตรงนี้ นั่นดินั่นดินั่นบ่
ยังอ่ะ
อืมปลา
พออยู่ข้างหลัง
โอ้ งาใหม่ขึ้นบ่ นี่เอาไว้โอ้ยเอาบ่ได้
โอ้ฝังอีกแล้ว
ฝังอีกแล้วขนาดงาใหม่ยังฝัง
มวยต่อตะปูข้างล่างเลย
บ่แม่นแล้วตอกใส่กันกันกับไม้ตัวนี้วะ
ยันหัวของแล้วโอ้
โอ้ โอ้
เอา
โอ
โอ้
้
มือเดียวอยู่ปะ
โอ้
มือเดียวอยู่ปะ
อยู่ครับอยู่
อ่า
เฮ
เออโอ
เค็งเค็ง้เค็ง
ยตัวใหญ่เล้ยคนน่ะ
คุณอ่ะ
เอ้ย
โอ
คือสั้บประหลาดวะ เดี๋ยวครับ
ไม่เติบ
โอ้บ่เห็นอัน เบิ่งบ่เห็นเนาะ
เออ
ห่วย
งาน
เพิ่นอยู่ในขี้ตมเลิกหลาย
ปวดหาเลย
ได้ขวดหาเอา
โอ้มือกันเลย
พอจะงู
ต้องน้องพี่โจคันแจ้งมาเลย คนเรื่องนี้หลังนะ
โอเคโอเคเพิ่นลี่อยู่ครับพี่
นี่เลย
โอ้
ใช่
นี่
นี่
โอ้เก็บแหงละ
โอ้ย
มาน้ำมูล
เห็นไหม
สูงครับ สูงสูงดอก
อืม
อืม
ไม่พอครับ แล้วก็พ่อไปเรื่อย
เดี๋ยวกับพ่อ
นี่ทำไมเละ
ไปไปไป ครับ อีกแห่งแล้วครับพี่
เออ
แหงละ
บังไม่
ตัวอะไรมา
บังไม่จะปูไว้ยิ่ง
ตัวไม่แล้ว
ออกบ่ได้ค่าใหม่บัดนี้
เออ
เออ
คุณนะ
เออ
ไงไงครับครับ
โอ้
อู้ล่ะ
เออ
มันไกลดู
เอ
มาไกล้อีกไกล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 อีก
ย เต็มจอ
หยุดหยุดอยู่ซิโฟกัสกันเอา <laughs> อยู่แล้ววะ
อยู่ครับ
เมื่อยแล้ววะ
เมื่อยแล้ว
เอาไว้
พี่แกล้งแล้วเนี่ย
นั่นนะ
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เนี่ย
โอ้อยู่เลยผิดขอน
อยู่ครับเห็นแต่หัว
ไหน
เห็นแต่หนวดครับ
คุณรู้ไง
โอ้
อืม
เออ
ลงมา
โอ้ปวดขิงไหม
เอา
โอ
สอง
อย่าง
้
สามตัว
ทั้งหมดนะป๊าด
เอาแต่หางออกมา
อ่าถูก
นะ
โว้โว้โว้
โอ้ตามคู่ขาดแล้ว
คู่ขาดขาด
คู่ขาดคู่ขาดจี้
ขาดขาดแล้ว
ขาดแล้ว
อยู่ปะ
อยู่หรอ
โอ
เอ
อยู่
้
้ย
ย
ยันตันน้ำ
กูพี่ตัน
ตัน
เอ้ย
น้ำก่อนตันน้ำก่อน
เดี๋ยวให้จันจับกีตาน้ำก่อนเออ
ตันน้ำก่อน
เออ
นะ
นี่
นี่
อย่าเบายากไหมล่ะ
จันจับ จันจับป่ามือเดียว
เนี่ย
เงาก็เงาหุ่นดีคือ
เออ
เงา
คนขนาด
เออ
<laughs> ไป
ไงบ่ลูกพี่
ใหญ่อยู่
เฮ้ย
โอ้ ครับ
ตันไว้บ่
เออ
ว่ามันสอดหรอครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
งานหมดเลยครับ
โอ้ จกเข้าไปทั้งในทั้งลายบ่ อืม
โอ้เลยหัน สูบปันป่วนบ่
ละ
เอ้า
อืมจะเอ๋
อืม
เอาอีกอืมเฮ็ดมันบวกไว้กันแล้วคนจะไปบ่ได้ ปาดเอาลงเลยล่ะ งานบ่ถูก นี่
สิดออกมาบ่
ดูครับปลาดุก
มันบ่ขับมา
โอ้ยปลาดุกใหญ่
เว้ย สิดหางวางว่าสันหนึง เดี๋ยวเบิ่งโตปลาดุก
โอ้ดื้อคักดื้อคัก
อือหือ
<laughs>
หนังหนังหมดแล้วครับเด้อ
อ่า
เฮ้ย
แล้วน้ำคือเก่า อีตม
<laughs> น้ำขี้ตม
ตัวใหญ่อยู่
ยอมรับผมว่า
อืม
เนี่ยโอ้ย
โอ้ย
ปลาเค็งเหรอ
ปลาเค็งป่ะ
ปลาบู
ปลาบู
บูกับขบวนม่วงบ่
อืม ปลาบูก็ดีน้ำดีเด้
นั่นเดะนั่นเดะ ต้องเอาสูตรนี้ครับ
สูตรดึงออกเลยบ่ อ่า
ลุกนะไหม เอ้ย
วันเอาเลยวะ
ครับแมนหมดเลย
อ๋อจะหางป่า
หางปลาดุก
แต่หางปลาดุกเลย
เฮ้ยออกมาอีกเลยตัวใหญ่ๆ
โอ้
เฮ้ย
หืม
นี่
มันสองของเขาเขาบอกว่า เอามา
นี่
อ่า
โอ้งามงาม
เหลือง เหลืองอุยหุยเลย
กระดูกหนา
มาอยู่ไหนลูกพี่อยู่คือเขา
ไอ้
เนี่ย
อืมไม่ครับ
อ่า
เนื้อจับอยู่นี่เบิ้ลมือคือเพิ่นว่าอีหลีตัวนี้ เอ้ยครับ
ปลาดุก
ทะลุเดียวกันกับยันนี่
อันเดียวกัน
แม่นบ่
อืม
คือบ่ควัดออกใส่ขี้ตม
แต่ว่ามันจะปีนหางมันลงไปมันบวก
ถ้าแม่นง่ายคอนออกได้มันบ่หมดมือดอก
เออแมน
ครับแม่นครับ อันอันมือสองนี่ล่อล่อป่าออกหู ล่อป่าออกคน
มือสองล่อป่าโพ
เออ
ก็ออกจากหู
เฮ้ยหยังล่ะ
ปลาดุก
บ่บ่โอ้
โอ้พุดะโอ
ป
อ๋อบาทนี่ออกมาแล้
้ย
าด
โอ
วบาทนี่
เอาแม่ไอ้ลูก
้ หลายหลายอยู่
เข้าไปอีกแล้ว นั่นนั่น
เอามาไหนมา มาหาไล่มา
ไปแล้ว
ไล่มาหามือพี่
เรียบร้อย
นี่มือจับปลาดุก
พุดะ ปลาดุกใหญ่
โอ้สวยงาม
โอ้ยออกมาแล้ว
โอ้ย
เนาะ ไปไว้ ไปวะ
แล้วไม่เคี่ยวบ่บัดนี้
เออ
เออ
เราไป
คนหนึ่งเจียคนหนึ่งจับ
<laughs> เข้าไป เข้าไปบ่ได้ที่มือ
เอาเพิ่นออกบ่ได้
ยังปลายัง
สูตร
ประสูติ
ปลาสูตรอ๋อ
ไอ้ไอ้
เอ๊ะ เอาเปลี่ยน
นึกว่าสัมผัสมือเนาะเดี๋ยวแล้ว โอ้
อืม
ยัน หายใจยัน เออได้หางแล้ว ได้แล้ว มันจะสอดผิดแล้วกัน
อื้อหือ
อืม
ลุกไหม
นี่ตัวเละ
อืม
เออได้หาจับไปเลยล่ะ
เอามาอีกแล้วลุกอะไรมา
หัว
อะไรมา
อืม
เออ บัวเลยนี่
ทะลุหัวแล้วพอ
สอด
ทะลุคางคุณบ่
สอดทั้งคุณบ่
บ่ฮอดบ่ฮอดบ่ฮอด
สอดทั้งคุณนั่นน่าจะเลยมา
อืม
ทะลุเลยครับ
อยู่หันละอยู่หันละ
โอ้ทะลุ
โอ้
สอดเหรอ
บ่สอดดอก บ่สอดนั่นนี่
นี่
เออ
อืม มึงอีกดู
ฮะ
มึงอีกดูมึงอีกดู
ดิ่งหางหมด
นี่
นี่มีบ่
อืม
ที่ว่าลูกพี่ฟังกัน
น้องหัวไปเสียบไปของน้องมันออกน้องคนหางมัน
ดึงออกมาเลย
ดึงได้ดึงไม่ได้ทุกพี่
ไหนหางมันอยู่ไหน
ไปกินเลยพี่ นี่แต่เดียวเดียวเลยนะมึง ไปนั่นน่ะนี่แต่บักกินเลยสำเขียนปุ่งน่ะ เออถุงมือขาคอยเด้อ้
โอ
อืม
เออบัดนี้
เราขาลบดีๆนะที่
ปากหน่อยเดียวอยู่ห้องไห้มัดมือเลย
หยุดงานหาเดือนครับ
อืม
<laughs>
ไหน
นี่พี่ ไปให้ผมเออ มันจะเข้าไปมุมสอดคุณ
มือดึง
เอ๊ะเอาแน่นอนเลย
เฮ้ย มันนับมันได้หางออกมาวะ
สุดยอด
เอาแต่หาง
เดแต่หางออกมา
เออต้องจับหางออกมาหน่อย
เรียบร้อย
กันหัวมาจับง่ายเนาะ กันได้หางมาจับยาก
เดี๋ยวเอานี่อันนี้หางใหญ่เลยหางตัวใหญ่ครับคือหางกุดว่ะ ตัวใหญ่
มีไผมากไปปลากูได้อย่ากัดเอา ให้หางกูไปแล้ว
นั่นอาจจะใหญ่ป่ะ
กันหางมาแล้วที
เพราะว่าที่ลึกเรียกปลาดุกกัน
เรียบร้อย
โอ้
นี่
โอ้ยแสดงว่ามือข่อยกุดเอง
<laughs> มันบ่กุดติ
อืม อะไรกันนะ เดี๋ยวทำฟองนี่แหละ
อืม
ดูครับ
ทำฟองนี่แหละ อืม
อืมดูอีกแล้วครับ
อืม ปลาดุกแม่
โอ้
จักปลาดุกจักปลาเข็ง จักปลาค่อบัดนี้
โอ้ เดี๋ยวนะ โอ้
นี่ครับปลาดุก
มาใช่เลย มาคนนี้ใช่ปะ นี่
อืม เฮ้ยตัวเก่งไหม
อืม
อืมมันก็ค่อยอยู่
กระบูบัน
นี่คือ นี่คือ สอง
ปวดขนาดเนาะ
อืม
โอ้ โอ้ เฮ้ยตัวเก่งว่ะ
ตัวใหญ่อะ
เก่งจริงมากมากมึง
อืม
มีเบิดพี่
ของฝากไอ้ยัน
เดี๋ยว
ขึ้นละ
นั่นนั่นนี่
อืมอืม บอกยัง จักเลยเห็นจับมาห้อยขึ้นมาให้เพื่อมันบวกห้อย
เออ เป็นไง
อืม เอาแห้งเลย
อันนี้เราโอ้
อืม
เต็มยับยับอยู่
อืม
อันนั้นพอแล้วมันเจ๋ง สอง
อืมพอครับ
อืม
อ๋อ
ถึงมา
ไปเคียงบ่
เออ นอนตายอยู่
อ๋อนนหาแล้ว
ปลาดุก
ไม่บอก
ปลาดุก
โอ้ย
โอ้
ลูกไง
โอ้
ว้าย
ให้เบิ่งผลงาน
ผลงานมาท่าน
<laughs> โดดลงหล่น
ดูดิเบิ้ง
ดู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 
ผลงาน
<laughs>
ดู นี่
ยังไม่ถึง
อ่า
เออ
เออ
หลายครับหลายหลายคนละ
อ่ะคนให้ ในทหารเพิ่น
เฮีย
เป็นทางไหนแล้วพี่นี่แหละเนาะ
อึ๊บ เออเอาไปให้ เพิ่น ทหารล่าง
ต้องแมนบ่พี่พี่ข้าง
จักถือบ่ถือละหญ้าหลายอยู่ <laughs> พอดีแล้วนะ
ต้องถึงนี่ผม
<laughs>
โอเคเว้ย
โอเค ไหวบ่นายทหาร
เอามาขึ้น
ไม่ไหว
ต้องเอาขึ้น บาให้
อ้าว
ย่างเรื่อง
บ้านยังน้ำกันนี่
อ่ะ
โอ้
บ่เอาขึ้นบา
อ๋อแบกไปอยู่
ต้องห่วงดอกพลทหาร
โอเค นี่ครับกดติดตามกด subscribe DUM TV ครับผม
อย่าว่าเด้อพลทหารของยาลง
DUM TV ครับคุณครับ
<laughs> อ่าเรียบร้อย
เพียงตรง
ครับขอบคุณที่ดูคลิปที่เราถ่ายมานะครับผมจาก DUM TV ครับ